สวัสดีค่ะ วันนี้ดอกจามาคารูบานเต็มสวนเลย เรามาผสมเกสรกันนะคะ การผสมดอกนะคะ ต้องใช้เกสรจากจามาคารูคนละแม่กันนะคะ วันนี้แม่พาได้ดอกจามาคารูสีเขียวมานะคะ ก่อนอื่นเลยแม่พาก็จะปาดกลีบดอกออกนะคะ เพื่อความสะดวกเวลาเราผสมนะคะ ให้เหลือแต่เกสรตัวเมีย ฝอยๆรอบๆนี่ก็คือเกสรตัวผู้นะคะแม่พาจะปาดทิ้งเลย นี่เลยค่ะ เกสรตัวเมีย ชัดไหมคะ ต้นนี้บานสามดอกเลยแม่พาก็ปาดกลีบดอกเลยนะคะ ปาดปาดค่ะ ปาดทิ้งปาดทิ้งไว้ก่อนปัดพร้อมกันก็ได้เนาะ
แล้วเราค่อย
เห็นไหมคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ข้างในก็คือเกสรตัวเมียจ้า นี่เป็นเกสรตัวผู้นะคะ ที่แม่พาได้มาจากคนละแม่นะคะ เกสรตัวผู้ดอกเดียวสามารถปัดเกสรตัวเมียได้หลายดอกเลยนะคะ ปัดกันเลยค่ะ ปัดเบาๆนะคะ ปัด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 แม่พาปัดยางไว้นะคะ อ่าไวกว่าพึ่งก็แม่พานี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ มารอลุ้นด้วยกันนะคะว่า วันนี้แม่พาผสมดอกจามาคารุจะติดผลไหม ฝากติดตามไร่วันยังขำด้วยนะคะ